อ่าต่อไป เราจะแยกสารละลายเกลือออกจากน้ำได้หรือไม่ อ่าใครจะออกมาทดลอง อ่าใครที่ไม่เคยออกหน้าห้องเลย ครูตะวันออกแล้วเมื่อกี้นี้ ใครที่ไม่เคยออกเลยอ่าพัทรพงษ์ใช่ไหม อ่ามาออกมา อ่าออกมาเลยค่ะ ใครไม่เคยออกเลย อาชนทิชาออกมาชนทิชา พจดาออกบ่อยมากเพื่อนรู้จักหมดแล้ว อ่ะโชว์ให้ดูก็ได้ตอนนี้ เป็นน้ำตาลนี่นี่คือนี่คือน้ำตาล เป็นของแข็งแล้วนะคะไม่ใช่ของเหลวแล้วนะคะไม่ไหลแล้วไม่ไหลแล้ว น้ำตาลแข็งหมดเลย อ่าแข็ง นะแข็งติดกระจานหลุมเลยเพราะว่าน้ำระเหยไปหมดนะคะค่อยๆระเหยไปส่วนที่เหลือจะเป็นของแข็งอยู่ในจานก็คือน้ำตาล เทก็ไม่หลุดแล้วนะคะ อ่าต่อไป เราจะแยกสารละลายอ่าแยกเกลือออกจากน้ำได้หรือไม่อ่าทดลองเลยค่ะ ใส่ให้ให้ให้เต็มสี่หลุมเลย เต็มเลยค่ะเต็มเลยค่ะ อ่าใส่อีกค่ะ อ่าดูดดูดขึ้นมาเยอะๆ อ่า อ่าตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทางที่มีอุปกรณ์ก็ทำตามนะคะ น้ำตาลโตนดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลนี่เป็นเกลือสารละลายเกลือ ขอคุณครูขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะน้อยไป เอาละ เอ่อชนนิชา ทดลองแล้วเอาปมชนนิชาค่ะเป็นการเตรียมการทดลอง เออขั้นตอนต่อไปใครจะมาทดลองต่อ ใครคะ อ่าพัชรพงศ์ค่ะ อ่าให้ความร้อนใช่ไหมครับอ่าลองให้ความร้อนค่ะจุดตะเกียงค่ะ ในนี้คือสารละลายนี่ค่ะสารละลายเกลือนะคะ อ่าในนี้คือสารละลายเกลือนะคะดูซิว่าจะมีอะไรอยู่บนจานหลุมไหมและมีสีอะไร อ่ามายืนดูมายืนดูมายืนสังเกต มาช่วยกันสังเกต สังเกตก่อนนั่งสังเกตก่อน เรามาดูกันว่า นักเรียนสามารถแยกเกลือออกจากน้ำได้ไหม โดยวิธีใช้ความร้อนสามารถแยกได้ไหม อืม วิธีดับตะเกียงเราจะใช้ฝาดับนะครับ เราจะไม่ใช้ปากดับ เอาละ เมื่อกี้เราเป็นสารละลายใช่ไหมคะอยู่ในจานหลุมนะเดี๋ยวตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นมีอะไรอยู่บนจานหลุมนะคะสุทนดูให้ดีนะ อ่าวันนี้สุทนเก่งมากเลยตั้งใจเรียนดีมากไม่พูดไม่คุยเลยนะคะบันทึกได้เรียบร้อยนะคะ เอาล่ะ พอหรือยังพอหรือยังพอเห็นชัดหรือยัง อ่ะอีกนิดไหม อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย เอาละอ่ะคุณครูดับให้เลยอ่ะนะคะ เออมาอยู่ที่ใคร มาอยู่ที่ใครถึงใครแล้วเอาให้ให้ ปาเลขาสังเกตสิ บนจานหลุมเนี่ยมันเป็นอะไรคะ
น้ำตาลค่ะ เอ้ยเกลือค่ะ
น้ำตาล เกลือสีอะไร
ขาวค่ะ
สีขาวเป็นอ่ะคุณครูอ่ะให้นักเรียนเขี่ยให้ดูพัฒพงศ์ทำให้ดู ค่อยๆเขี่ย อ่าตอนนี้มีสถานะเป็นของแข็งหรือของเหลว
ของแข็งค่ะ
ของแข็งอ่ะ เอ่อต้องการพิสูจน์ว่า แล้วน้ำไปไหนน้ำไปไหน
ระเหยค่ะ
นะน้ำค่อยๆระเหยแห้งไปอย่างช้าๆส่วนที่เหลือจะเป็นของแข็งที่อยู่ในจานคือเกลือถามว่าใช่เกลือหรือใช่เกลือหรือไม่เดี๋ยวมาพิสูจน์กัน อ่า อ่า อาสุทนสุทน อาสุทน อ่ะก้มๆนะ สุทนออกมาพิสูจน์ว่าใช่เกลือไหม อ่ะ อ่ะตักเกลือให้เพื่อนชิมเลย อ่ะไม่ร้อนอ่ะใช้มือใช้มือใช้มือชิมนิดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอ่าเพื่อนบอกว่าแน่นอนเกลือแน่นอนกี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเกลือแน่นอน อันนี้เป็นสถานะเป็นของอะไร เป็นของแข็งแล้วนะคะเราก็สามารถแยกเกลือและน้ำตาลออกจากน้ำได้หรือไม่ ได้โดยการใช้คุณหนูตอบโดยใช้ไมค์ค่ะเพื่อจะได้บอกโดยการใช้
การระเหย
ใช้
ความร้อน
ใช้ความร้อนนะคะอ่ะปรบมือให้เพื่อนทุกคนค่ะ กลับมาที่สไลด์ค่ะ อ่าอ้าวขอที่ visualizer เพราะเรื่องนี้จริงๆแล้วต้องไปสอนวันพุธนะคะคุณครูเลยสอนแทรกให้ อันนี้เป็นวิธีการแยกสาร visualizer นะคะ อ่าอ่านักเรียนเขียนแบบทดลองเลยค่ะ ผลการทดลองก็คือ เราสามารถแยกน้ำตาลและเกลือ ออกจากน้ำได้วิธีการแยกสารแบบนี้เรียกว่าวิธีการระเหยแห้งนะคะเอาเขียนค่ะ วิธีการระเหยแห้งนะคะ การระเหยแห้งก็คือ ของเหลวที่อยู่ในเกลือและน้ำตาลทรายเนี่ย อันจะค่อยๆระเหยไปอย่างช้าๆช้าๆส่วนที่เหลือจะเป็นของแข็งนะคะของแข็งในที่นี้ก็คือน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ อาชนันทิดาสรุปการทดลองสิ ว่าการระเหยแห้งคืออะไร การระเหยแห้งคืออะไรคะ คือ คือการใช้ความร้อน คือการใช้ความร้อนแล้วอย่างไรต่อ
โดยการต้มน้ำกับสารสารละ
ใช้ความร้อน น้ำก็จะ
ระเหย
ระเหยไปอย่างช้าๆส่วนที่เหลือที่อยู่ในจานนั่นคือเป็นสถานะ
ของแข็ง
ของแข็งเราเรียกว่าการแยกสารโดยวิธีการ
ระเหยแห้ง
ระเหยแห้งอ่าเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ้าวเขียนสรุปการทดลองด้านล่าง ขอวิชวลไลเซอร์นะคะ สรุปการทดลองได้ว่าอย่างไรเอาอีกนิดหนึ่ง อ้าวเขียนค่ะ คือการแยกของเหลวออกจากของแข็ง เป็นการแยกน้ำออกจากน้ำตาลการแยกเกลือออกจากการแยกน้ำออกจากน้ำตาลการแยกน้ำออกจากเกลือก็คือการแยกของเหลวออกจากของแข็งโดยการใช้ความร้อน ทำให้ของเหลวระเหยอย่างช้าๆ จนแห้ง เหลือแต่ของแข็งเราเรียกวิธีการนี้ว่าการระเหยแห้งนะคะ ดังนั้นเรามีวิธีการแยกสารหลายวิธีใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าการแยกวิธีการแยกสารแต่ละวิธีนั้นเราจะใช้วิธีไหนขึ้นอยู่กับส่วนประกอบและองค์ประกอบของสารนั้นๆก่อนนะคะถึงจะแยกสารตัวนั้นแต่ละชนิดได้ เรียบร้อยหรือยัง อ่า ประโยชน์ค่ะ ในชีวิตประจำวัน เราใช้หลักการระเหยแห้งมาทำอะไรบ้างก็คือ ปลาเค็มมาตากแห้งปลาเค็มใช่ไหมเราไปแช่น้ำน้ำเกลือ ก็ระเหยแห้งไปนะคะการทำนาเกลือ รู้จักทำนาเกลือไหม เขาก็เอาน้ำทะเลมาใส่ใน ในที่นาก็ให้ใช้วิธีการธรรมชาติก็คือน้ำก็จะระเหยกลายเป็น ไอส่วนที่อยู่ในนาที่เหลือก็คือ เกลือนะคะ อ่ะให้นักเรียนช่วยกันสรุปว่า เราจะแยกสารวิธีไหนบ้างเอาเริ่มเลย ช่วยกันบอกนะคะ แยกสารวิธีไหนบ้างนะคะ อ้าวช่วยกันตอบ นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมๆกัน
สารผสมที่เป็นของแข็งขนาดใหญ่มีลักษณะแตกต่างกันใช้ใช้วิธีใด
อ่าหนูตอบค่ะหนูตอบใครถึงใครแล้ว ซีกนี้ดีกว่าเพราะไส้ปานเลขายังตอบไม่หมด ด้านปานเลขาจะตอบไม่หมดอ่าใครตอบคะ เช่น เช่นซาเม็ดเม็ดอะไรนะถั่วดำกับสาคูอย่างเงี้ยใช้วิธีการไหน
หยิบออกค่ะ
หยิบออกเอาปรบมือให้เพื่อนค่ะหยิบออก อ่าต่อไป ต่อไป อ่านข้อสองค่ะ อ่านข้อสองค่ะ
สารผสมที่เป็นของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันแยกตัว
อ่าตอบค่ะ
การร่อน
การ การร่อนค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะการร่อนนะคะ อ่าต่อไปต่อไปข้อสาม
เป็นสารระเหยได้
อ่าอย่างเช่นพิมพ์ถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์เสนพิมพ์เสนจะระเหิดได้ใช่ไหมคะเราก็จะแยกสารในวิธีการ
ระเหิด
ระเหิดนะคะวิธีการระเหิดนะคะวิธีการระเหิด ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ สารเนื้อผสม เป็นของแข็ง
ของเหลวแยกตัว
เช่น เช่น เช่นการละลายเหรอคะ ของแข็งกับของเหลวปนกัน เช่นดินกับน้ำ
การตกตะกอน
ดินกับน้ำเราไม่ใช้วิธีไหน การกรองการกรอง นะคะใช้การกรอง อ้าวต่อข้อที่ห้าค่ะ
สารผสมเป็น ของเหลวมีลักษณะเป็นสารแข็งของเหลว
อ่าถ้าเป็นสารแขวนลอยอย่างเช่นอย่างเช่นน้ำคลองอ่าด้านขวามือ อ่าขวามือจะเก่งกว่าซ้ายมือนะเพราะเขาตอบได้ทุกทุกครั้งเลย อ่านักเรียนชายอ้าวตอบดังๆน้ำคลองเรามีวิธีการแยกสารโดยวิธีไหน อ่าการแกว่งสารส้มก็คือการทำให้ตกตะกอนนะคะธนพรธนทรใช่ไหมที่ตอบคนเดียว นรงนรงทรอ่านรงทรนะคะก็คือการทำให้ตกตะกอนนะคะ อ้าวต่อไปข้อที่หกข้อที่หก สารเนื้อผสม ที่เป็นของเหลวกับของ ของเหลวแยกโดยวิธีใดน้ำกับน้ำมันพืช วิธีไหนน้ำกับน้ำมันพืช
การตัดออก
ทีนี้พอรู้ไหม แยกสารน้ำมันกับน้ำมันพืชแยกน้ำกับน้ำมันพืชเราแยกโดยวิธีไหน โดยวิธีตักออกใช่ไหมครับอ่าใช้วิธีการ ตักนะแยกชั้นตักออกนะคะ แต่ในข้อที่สุดท้ายข้อที่เจ็ด เราแยกสารละลายของแข็งละลายในของเหลวโดยวิธีใด อย่างเช่นน้ำตาลละลายน้ำเกลือละลายน้ำเราจะแยกโดยวิธีการเอาตอบดังๆเลยอันนี้เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้นี่เอง
การละ
โดยวิธีการเอาขอเสียงนักเรียนชายหน่อยสิ
การละเหย
อ่าละเหยใช่อย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ มันก็ละเหยไปอย่างช้าๆเราเรียกว่าการระเหยแห้งการระเหยแห้งนะคะ เอาละ วันนี้เราได้วิธีการแยกสารแต่ละวิธีไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิธีการร่อนการกรองการระเหยแห้งการทำให้ตกตะกอน การตักออกอันนี้มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของสารใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่ะวันนี้คุณครูมี สารอยู่หนึ่งชนิด นักเรียนชอบดื่ม